สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้กระแสน้ำเชี่ยวกรากเลยนะครับผมเดินทางมาอยู่หน้าวัดพนัญเชิงนะครับตรงโป๊ะด้านหน้านะครับเพื่อที่จะมาเก็บภาพนะครับเรือโยงเรือลากจูงเรือสินค้านะครับ ที่มาจากทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วเลี้ยวเข้ามาสู่แม่น้ำป่าสักนะครับตรงช่วงท้ายตรงนี้นะครับไม่เคยเก็บภาพบรรยากาศที่เรือเทโค้งตรงนี้หนักๆเลยนะครับก็เลยเลือกที่จะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ครับแต่ตอนนี้นะครับพอหันไปดูโอ้โหดูครับ เกิดเหตุการณ์แล้วครับ เรือลำเล็กนะครับลำที่สามนับจากซ้ายมือขึ้นไปนะครับโอ้โหดูนะครับการทรงตัวของเรือ balance เรือดีมากนะครับเขาดึงเรือมาด้วยนะครับแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมบนฝั่งนี้นะครับ ผมหันไปนี่คือเมื่อกี้นี่เห็นเรือ โอ้โหแบบทักษะและความสามารถของพี่ๆเขาดีมากนะครับแล้วก็ดึงกันขึ้นมาห้าลำนะครับที่ผมเห็นแต่เข้าทางซ้ายไปลำหนึ่งนะยังมองไม่เห็นนะครับดูนะครับพี่ลำเล็กลำที่สามนะครับเขาเปรียวมากนะครับ แต่ control เรือดีนะครับบังคับเรือดีส่วนคู่กลางนะครับดูนะครับขับมาตีคู่เนี่ย โหเสมอกาบเรือนี่ผมว่า กาบเรือเนี่ยชนเบียดกันมาเลยนะครับผมเสมอกันมาเลยนะคู่นี้นะมาคู่ฉีกมานี่ก็คือคู่มาเลยนะครับโอ้ผมพยายามซูมเข้าซูมออกเพื่อให้เห็นนะเมื่อกี้ภาพมันเร็วมากนะครับกับบรรยากาศช่วงเทโค้งเมื่อกี้นะครับตื่นเต้นหวาดเสียวครับแต่พี่ๆทักษะฝีมือความสามารถความชำนาญล้วนๆนะครับทำให้พวกพี่เขาผ่านกันมาได้นะครับพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่อีกจุดหนึ่งจะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอมุมกล้องอยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นพี่เขาแผนหน้ากระดานมาเรียงมาเลยนะครับและดูนะครับมันจะเรือมันเหมือนจะเอียงไปทางฝั่งเดียวกันหมดนะครับ สวยงามและพร้อมเพรียงนะครับผมส่งคันเร่งพร้อมๆกันที่เห็นส้มๆนี้นะครับเป็นบุคลากรนะครับที่ทำงานอยู่บนเรือนะครับพวกพี่ๆเขาต้องช่วยกันหลายอย่างนะครับเพื่อที่จะ ให้เรือน่ะดำเนินต่อไปนะครับผมส่วนมุมนี้นะครับที่ผมเป็นไฮไลท์ที่วันนี้ผมตั้งใจมาถ่ายนะครับเพื่อที่จะให้เห็นนะครับว่าพอเรือโยงทั้งห้าลำนะครับดึงเรือโป๊ะที่มีน้ำหนักมหาศาลมาแล้วนะครับเขาจะแยกกันยังไงนะครับเพราะช่วงโค้งนี้เราจะขึ้นไปสู่แม่น้ำป่าสักเข้าแม่น้ำป่าสักสายหลักแล้วนะครับ เรือที่อยู่ทางด้านขวานะเรือโยงทางด้านขวานะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเขาจะเทบานออกขวาเนี่ยเหมือนเลียบตลิ่งเลยเดี๋ยวคอยดูนะครับแต่ตอนนี้นะเสียงลั่นลั่นเทอร์โบดังๆนี่แบบนี้คือการส่งคันเร่งเหยียบคันเร่งไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะครับส่งคันเร่งไปพร้อมกัน ขึ้นเสมอกันนะครับสามลำเดี๋ยวจะฉีกออกขวานะครับ อย่างที่ผมเคยเห็นนะครับวันนี้ผมเลยมาให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะ เขาจะฉีกออกไปทางซ้ายสองลำแล้วก็ฉีกมาทางขวาเนี่ยสามลำนะครับแต่ลำที่อยู่ขวาสุดเลยนะครับเขาจะเลียบริมตลิ่งไปเลย เดี๋ยวดูกันนะครับ ชมกันไปยาวๆนะวันนี้ผมตั้งใจมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้อีกหนึ่งแบบนะทวนกระแสน้ำนะครับ ที่ไหลเชี่ยวกรากลงมานะโอ้โหดูภาพนะครับพี่เขาเริ่มเบนออกไปแล้วครับเนี่ยครับเขาจะเบนทิ้งขวาออกไปเลย ทิ้งขวายาวๆออกไปเลยนะครับแล้วสองลำที่อยู่ซ้ายนะครับก็จะฉีก เพื่อจะดึงเจ้าเรือโป๊ะนี้ขึ้นไปนะครับส่วนสามลำหลังนี้นะครับนะครับประคองคู่ไว้คู่หนึ่งนะครับ ส่วนอีกลำสุดท้ายนะที่ผมบอกเนี่ยนะครับวิ่งเลียบเลยคือทักษะความสามารถนะครับประสบการณ์นะครับในน่านน้ำนี่คือพี่เขาต้องชำนาญมากๆนะครับว่าเข้าโค้งนี้ยังไงนะครับเข้าลายนี้อย่างไรนะครับนี่นะครับแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะ เรือเนี่ยค่อนข้างจะหนักและยาวนะครับดูนะครับผมแพนกล้องทิ้งไว้อย่างนี้นี่เพิ่งจะไปสองนะครับข้างหน้าเพิ่งถึงโค้งเองนะครับผมนี่แล้วก็เห็นภารกิจของ เรือส่งท้ายแล้วนะครับส่งท้ายลำนี้นะครับขึ้นข้างดันเข้าไปครับ ดันขึ้นไปเลยนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ว่าอยู่มุมนี้ผมอาจจะได้เห็น กระเตงข้างด้วยนะครับนี่นะครับที่ควันออกมาจากข้างๆนะครับนี่นะครับแผ่ออกไปนะครับนี่ครับนี่เป็นเรือโยงนะครับที่เข้าข้างนะครับเขาเรียกว่าเรือกระเตงนะเขาก็กระเตงมาด้วยนะครับทั้งหมดก็จะมีโยงหน้าห้าลำนะครับมีกระเตงข้างอีกหนึ่งลำนะครับแล้วก็ส่งท้ายอีกหนึ่งลำแบบนี้นะวันนี้สมบูรณ์เลยสมบูรณ์เห็นทุกมุมนะครับ กับภาพบรรยากาศตรงนี้นะ ขอส่งกำลังใจนะครับเสียงลั่นๆข้างหน้านี่ใส่กันแบบข้างหน้าเป็นทางที่ตรงขึ้นไปนะครับเขาต้องใส่กันขึ้นไปนะครับ แล้วกระโตงกระเตงข้างนะครับ ที่เห็นนี่นะครับก็จะต้องมีจังหวะนะครับนี่นะครับมีบุคลากรสีส้มนะครับพี่ๆที่อยู่บนเรือครับเขาส่งเชือกกันนะครับผูกเชือกกันแล้วเรือกระเตงก็จะเร่งเครื่องนะครับ ดึงให้ตรงขบวน เข้าไปในหน้าน้ำอีกนะครับส่วนตรงท้ายนะครับที่เห็นตรงท้ายอยู่แบบนี้นะครับเพื่อที่จะดันครับเดี๋ยวตรงท้ายเขาก็จะดันเร่งเครื่องขึ้นไปนะครับเพื่อให้ท้ายของเจ้าเรือโป๊ะเนี่ยมันไม่บานออกนะครับ มุมกล้องแบบนี้นะครับ บรรยากาศแบบนี้ ความทรงจำครับแบบนี้พี่เขาน่าจะผ่านพ้น คุ้งน้ำนี้ไปได้แล้วนะครับเรือกระเตงข้างปล่อยออกมาแล้วนะหนึ่งลำนะครับ เหลือตรงท้ายนะครับทำหน้าที่ ผมจะส่งพี่ๆเขาจนสุดหน้าน้ำตรงนี้นะครับที่เห็น เบื้องหน้านะครับที่เป็นเจดีย์นะครับ อันนั้นเป็นเจดีย์ของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเป็นเจดีย์ชัยมงคลนะครับที่อยู่คู่ตรงนี้นะครับที่มองไปแล้วจะเห็นนะครับเด่นสง่าเลยนะครับ สุดโค้งน้ำนี้แล้วนะครับ พี่ๆก็ต้องเดินทางอีกยาวไกลนะครับภารกิจส่งสินค้าขึ้นไปให้ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ผมก็ เอาใจช่วยพี่ๆทุกๆท่านนะครับ และสุดท้ายนี้ครับ ผมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบุญบารมีพระเดชพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ และความศักดิ์สิทธิ์ของเจดีย์ชัยมงคลคุ้มครองปกปักรักษานะครับ พวกพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ และขออำนาจบุญบารมีนะครับ คุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหน สวัสดิภาพมีความสุขทุกๆท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกับปูพระเครื่องครั้งหน้าครับ ครั้งนี้กราบสวัสดีครับ